อ่าก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ประมาณเกือบหกโมงแล้วนะครับนะเป็นวันที่ได้งานเยอะที่สุดหลังจากที่ผมมาวิ่งนะครับผมนะ ก็ได้ประมาณสิบกว่าตัวนะครับแต่ว่าก็มีปัญหานะครับผมก็คือโทรหาลูกค้าติดต่อลูกค้าไม่ได้นะครับเราก็ต้อง <laughs> ขับกลับบ้านนะครับปกติคือถ้างานตัวเนี้ยจบปุ๊บผมได้กลับบ้านแน่นอนเพราะว่ามันไม่ต้องมีส่งกระเป๋าส่งกล่องอะไรใช่ไหมเออเนี่ยเราต้องตีเปล่ากลับไปที่ฮับเรานะครับเพื่อเอาสินค้าไปเก็บนะครับนะเดี๋ยวผมไปอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมโอเคเขาค่อนข้างมาไกลนะโอ้กลับตีกลับฮับอีกโอ้โหประมาณสิบกิยี่สิบสิบห้ากิโลอ่ะเออ โอ้ย ครับสุดท้ายเราก็มาถึงแล้วนะครับผม โอ้โห ไม่คุ้มค่าซะเลยนะครับผม จ๊ะเอ๋ มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม ใครอยู่ไหม เปิดไฟได้ไหม ฮับนี่เป็นของเราเร็วนะครับ เอามาพูดถึงความรู้สึกสักนิดนะครับผมก่อนที่ เราจะกลับบ้านนะครับผมก็ออเดอร์ ประเภทนี้นะครับที่ลูกค้าไม่รับสาย จะเจอบ่อยไหม ก็บอกตามตรงว่าไม่บ่อยครับไม่บ่อยไม่บ่อยเพราะว่าเออ ก็มันไม่บ่อย นะ ก็ปัญหาที่จะเจอก็คือหนึ่งหมุดไม่ตรง นะครับหมุดทุกหมุดจะมีการคาดเคลื่อนไปได้ครับนะแต่ว่าถ้ามันคาดเคลื่อนไปเยอะซอยสองซอยก็เหมือนกับทั่วไปแหละครับนะแม้ว่าจะบอกชื่อร้านค้ามาแต่เราก็ไม่รู้หรอกซอยสองซอยนะมันกี่เมตรกี่กี่ร้อยเมตรอะไรเงี้ยเราก็จะหาไม่เจอแล้วครับอย่างเช่นงานตัวนี้ ลูกค้าเขาก็บอกนะครับว่าอยู่ใกล้ตรงนู้นอยู่ใกล้ตรงนี้แล้วผมก็วนรอบนะครับวนเลยนะครับตั้งแต่เอ่ออ่ะยกตัวอย่างลูกลูกค้าอยู่ซอยยี่สิบนะครับนะผมวนหายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกับสิบเก้านะครับแต่วนอยู่สามเนี้ยก็ไม่เจอนะครับนะเขาอาจบอกสัญลักษณ์แล้วว่าอยู่ตรงนี้ผมก็หาเราก็ไม่เจอนะครับเราก็ต้องติดต่อทาง เจ้าหน้าที่นะครับนะเพื่อเป็นการยืนยันอีกทีนึงเขาก็ติดต่อไม่ได้นะครับเขาก็ติดต่อไม่ได้ปุ๊บเราก็จะ ต้องรอก่อนนะครับผมถ้าติดต่อไม่ได้จริงก็เราก็จะเอาสินค้ากลับมานะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นเวลาปกติอย่างเช่นเออเช้าถึงประมาณบ่ายๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเวลาที่เรายังทำงานอยู่เรายังมีงานอยู่ยังมีงานต่อยังไงเราก็ต้องกลับฮับมาอยู่แล้วครับนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวสุดท้ายอย่างเช่นตัวของผมเนี่ย ตัวสุดท้ายเงี้ยถือบอกว่ามัน มันโคตรเสียเวลาเลยนะครับ เสียเวลา แต่ว่าคุ้มค่าไหมมันก็ไม่คุ้มนะ เพราะว่า ทางที่ผมไปเนี่ยถ้าตีเปล่ากลับบ้านมันจะคุ้มค่ากว่า เพราะว่ามันเป็นน้ำมันไง ใช่ไหมครับ คุ้มค่ากว่าเยอะเลยครับ เยอะเยอะเยอะ แล้วก็วันนี้รถค่อนข้างติดด้วยนะ จากฮับกลับบ้านเนี่ยโหติดเลยตรงถนนกาญจนาตอนเนี้ย ติดทุกวันตอนนี้มันหกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วเป็นเวลาที่เลิกงานพอดี จากในตัวเมืองเอ่อเข้า เอ่อออกปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถือว่าเหนื่อยนะครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ก็ นี่ก็เป็นงานที่ถือว่าถ้าเราอดทนนะครับนะ ก็จะมีงาน ทั้งวัน ทั้งวันนี่คือไม่ใช่ว่าทุกวันนะครับ บางครั้งอาจจะมีงานทั้งวันแบบของผมเนี่ย ตั้งแต่แปดโมงจนถึงหกโมงเนี่ยครับนะ แต่ว่ามันจะมีเวลา ที่ไม่มีงานด้วยนะครับ บางอย่างเช่นเอ่ออาจจะพักเที่ยงนะครับ แล้วก็มาพักอีกทีประมาณสี่โมงอะไรเงี้ย อืม มันจะพักสองเวลา มันอยู่ที่คนจัดงานนะครับผม แต่ว่าเรามีเวลาพักก็ดีแล้วนะครับ ก็สบายใจ เราไม่ต้องไปกดแข่งกับใคร แล้วก็งานเลทที่จะได้ต่อวันก็ถ้างานเยอะๆหน่อยก็ประมาณห้าร้อยบวกนะครับห้าร้อยบวก ถ้าเราไม่คิดมากแบบว่าไม่ต้องไปเมื่อยมือในการกดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมได้ทุกหมด ได้หมดที่ผมมาขับตัวนี้ เพราะว่าผมแค่อยากมาขับนะครับนะ อืม แค่นั้นเองครับผม แล้วก็หลังจากที่มันเลิกงานแล้วผมก็จะไปกด ไลน์แมน ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองมาสมัครกันได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกก็ต้องอดทนหน่อย รถก็ต้องอดทนหน่อยนะครับผม โอเค น่าจะมีมาบ่นแค่นี้แหละ แต่วันนี้คือ รับไม่ได้จริงๆนะครับผมนะ อ่า แต่ละครับก็เจอ ประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะถ่ายเยอะ มันไม่มีของแล้วอะมันเป็นแค่ เอ่อ สถานที่สถานที่นะครับ โอเค พูดมาเยอะแล้ว เราไปกันดีกว่า นี่ โอเค เราก็วางไว้เนี่ยแหละนะครับผม ปิดไฟ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผม เดี๋ยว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  เดี๋ยวดูก่อนว่าล็อกเปล่า โอเค ได้ผ่าน นะครับ ก็แค่มาบ่นนิดๆหน่อยๆ นานๆจะเจองานอย่างนี้ที วันนี้ผมน่าจะได้ประมาณเก้าร้อยบาทนะครับ เจ็ดเค เจ็ดเค ขิงจังเลย อาจจะไม่ถึงนะ อาจจะได้แปดร้อยนะครับผม เพราะได้พักไปสองชั่วโมงไง ถ้าสำหรับผม ผมอยากได้งานต่อเนื่องมากกว่า ยังไงผมก็ไหวอยู่แล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ